สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมบอย PN Auto Car สาขาบางบัวทองนะครับ วันนี้มีรถคุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ ที่อยู่ข้างๆผมนั่นคือ Nissan Navara Calibre นะครับ เครื่อง 2.5 ดีเซลเทอร์โบ V NP 300 คันนี้นะครับ 4 ประตูขับ 2 ยกสูง สีดำปี 2016 อย่าช้ากันเลยนะครับ เรามาแนะนำภายนอกกันเลยดีกว่านะครับ ที่คุณลูกค้าเห็นด้านหน้านะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นนั่นคือกระจังหน้านะครับผมโอ้สีดำนะฮะตัดกับโครเมียมนะครับผมให้ความดุดันเงางามสวยงามเลยทีเดียวนะครับนะฮะที่เห็นนะครับ รถในรถคันนี้ที่มีนะครับ นั่นคือไฟ Daytime Running Light นะครับ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้าให้ความส่องสว่างทุกการเดินทางของคุณลูกค้านะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ โอ้เดินทางปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับผมมาสิ่งต่อมาที่อยากนำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับ นี่ยางใหม่เอี่ยมเลยนะฮะเป็นยางขอบ 16 AT นะครับยาง all terrain นะครับ วิ่งไปได้ทุกที่ทุกเส้นทางที่มีถนนเลยดีกว่าเอาว่าง่ายๆนะฮะอันนี้นะครับกระจกมองข้างโครเมียมนะครับ มากับพร้อมไฟเลี้ยว LED นะครับผม ตามมานะครับนี่ฮะ ในมือผมที่ผมเห็นนะครับ นี่คือกุญแจ keyless นะครับ และนี้เป็น ทางด้านคนนั่งนะครับ เหมือนกันนะฮะกับทางด้านคนขับเรามีรีโมทอยู่ใกล้ๆฮะอยู่ที่ตัวนะครับ เราสามารถกดได้เลยครับ ปึ๊บ รถเปิดนะครับ นี่ฮะนี่คือระบบของเขานะครับ ในรถNissan Navara คันนี้นะครับ เวลาเราจะปิดสมมติกุญแจอยู่ในกระเป๋านะครับ เราสามารถกดปิดได้เลยครับเดินออกมาได้เลยครับผม ให้ความสะดวกสบายกับคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ กับ Navara 4 ประตูออโต้ยกสูงคันนี้นะครับ มาเรามาดูด้านหลังนะครับ ความสวยงามของคันนี้นะฮะก็มีโลโก้ Nissan Navara NP 300นะครับ มากับพร้อมนะฮะกันชนนะฮะกันชนที่แสนดุดันนะครับ ตัดกับโครเมียมคันนี้นะครับแล้วก็มากับกล้องมองหลังนะฮะให้ความสะดวกสบายนะครับ พอรถคันใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มีกล้องมองหลังก็ให้ความสะดวกสบายในการถอยในการมองอุปสรรคทางด้านหลังนะครับ บานประตูก็ไม่หนักด้วยนะฮะ โอเคนะครับผม โอเคครับให้ความสวยงามนะฮะสีดำนะครับ ตัดกับโครเมียมให้ความสวยงามความดุดันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตามมาดูข้างในกันเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มาตามมาครับ ครับมาชมภายในกันนะฮะกุญแจนะครับเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับพกติดตัวก็ได้ละไว้ในรถนะฮะ มีปุ่ม push start นะครับเหยียบเบรกนะฮะกดครับ นุ่มนวลฮะ โอ้เปิดมาปุ๊บแอร์ติดฮะแอร์เย็นมากนะครับเอามาดูอย่างแรกกันก่อนดีกว่านะครับหน้าจอนะฮะจอกลางนะครับตัวนี้นะฮะปี 2016 เป็นจอแบบ TFT นะครับแสดงผลนะฮะทั้ง นี่นะฮะ แสดงผลแสดงจอต่างๆนะครับอันนี้เป็น Cruise Control หน้าจอนะฮะ มีบอกระยะทางน้ำมันเหลือเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะฮะก็แสดงผลข้างหน้านะครับต่อมาเป็นนี่ครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เลยนะครับผมด้านซ้ายนะฮะก็ควบคุมเครื่องเสียงนะครับผมนะฮะมีเบาเสียงลดเสียงอะไรได้นะครับกดกลับและฝั่งขวาเป็นระบบ Cruise Control นะครับเราสามารถตั้งได้นะฮะว่าจะได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ กระจกตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าอยู่แล้วล่ะเป็นกระจกไฟฟ้านะฮะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกระจกตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับผมให้ความสบายตานะครับกับเวลาลูกค้าเดินทางไปที่ในที่ต่างๆนะฮะจอนะครับเป็นจอ ครับจอระบบสัมผัสเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมนะเวลาเราถอยหลังขออนุญาตนะฮะกดปุ๊บเกียร์ถอยหลังปุ๊บ นะครับผมแสดงผลทันทีเลยนะครับกับกล้องมองหลังนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะฮะผม แล้วก็ในส่วนของแอร์นะฮะเริ่มมาส่วนของแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับนี่แยกนะครับ นะฮะเกียร์แยก นะครับเพิ่มลดได้แยกซ้ายขวาเลยนะครับผม ทางด้านไหนร้อนหรือหนาวนะครับตัวนี้เวลาเดินทางมีซ็อกเก็ตให้นะครับหนึ่งตัวตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวเสียบ USB ตรงนี้นะครับให้กับคุณลูกค้านะ สบายแล้วก็มามีซ็อกเก็ตเสียบตรงนี้กล้องไม่เห็นไม่เป็นไรครับแต่อยากว่าข้างในในกล่องนี้นะฮะก็มีที่เสียบซ็อกเก็ตให้นะครับนะฮะไว้เวลาเดินทางนะครับผมสะดวกสบายฮะมีที่วางน้ำ2แก้วนะฮะแล้วก็เบาะนั่งสบายมากเลยนะครับเบาะฮะเป็นกำมะหยี่นะครับผม คุณเบนซ์เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเบาะที่นั่งด้านหลังกันบ้างครับผม ในส่วนของเบาะมอหลังเบาะนั่งหลังนะครับมาผมลองนั่งให้ดูโอ้โหนี่เมื่อกี้ผมปรับแบบนั่งจริงเลยนะฮะปรับแบบนั่งจริงเลยครับสะดวกมากนะฮะ legroom เหลือเยอะครับ headroom ไม่ต้องห่วงเยอะฮะ เรานั่งไปต่างจังหวัด โอ้ค่อนข้างสบายฮะ ผมแบบนั่งแบบนั่งจริงๆนะ โอ้สบายมากครับเป็นเบาะกำมะหยี่นะและนี่ที่สำคัญครับเวลาจะเดินทางไปไหนนะฮะคุณลูกค้าครับใครนั่งหลังคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องเหมือนเดิมนะเพราะผมเน้นแบบครอบครัวมีแอร์ตอนหลังมาให้ครับ ปรับได้ฮะปิดได้เพิ่มได้ครับผมเย็นนะฮะนี่มีที่วางแก้วมาให้นะครับตรงขาครับค่อนข้างสะดวกสบายเลยทีเดียวนะฮะผม โอเคครับเดี๋ยวคุณเบนครับเดี๋ยวมาเรามาสรุปราคาคันนี้ กับ Navara คันนี้ให้ฟังนะและ Nissan Navara คันนี้นะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้ขับ 2 ยกสูงคันนี้มากับราคาสุดเร้าใจที่ราคา 495,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน PN Auto Car กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม